ฮึบ อยากแย่เยอะจัง ไว้ เก้าอี้โยก องแตก พ่อแมวฆ่าฉันแน่
เจ้าไข่นุ้ย องค์ลายมังกรราชวงศ์ทั้งของข้า
เมียว พ่อโกรธจนหนวดกระตุกแล้ว
อยากไถ่โทษไหม ไปหาสมุนไพรเก้าเซียนมา ข้าจะปรุงยาปลูกขน
รับทราบครับลูกพี่
เจอแล้วหน่อไม้หวาน สมุนไพรอย่างแรก
ทางไหนเป็นทางไหนเนี่ยตะลายไปหมดแล้วจ้า
ฮึบ รากตะไคร้หอม
ระวังใบมันบาดนะ คมกริบเลย
ฮัดชิว
ขมิ้นชันสีสวยมาก มือเหลืองอ๋อยเลย ช่วยด้วย โคลนดูดขาขยับไม่ได้
อ้าว ฮึบ 1 2 3หนักจังเลย วิ่งเร็ว สมุนไพรจะเปียกหมด
ฟ้าผ่า น่ากลัวจังเลย
กลิ่นหอมชื่นใจ ขนข้าต้องกลับมาดกดำแน่ๆ
หอมเหมือนสปาเลยเมียว
อันนี้หอมด้วย แน่นด้วย
ขนข้าตั้งเดหมดแล้ว ตะไคร้บินได้ ขอโทษจ้า
ถึงจะเสียงดัง แต่กลิ่นหอมถูกใจข้า เอาไป5 เส้น
เกือบไปแล้วเรา